คุณผู้ชมมะเขือที่ปลูกไว้เริ่มใบหงิกแล้วนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม แต่ออกดอกแล้วค่ะเห็นไหมคะ ใกล้จะออกดอกแล้ว เต็มเลยต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะยิ่งหงิก ไปใหญ่เลย ทั้งมดด้วยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม มีแต่ใบหงิกๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นทั้ง เป็นทั้งแปลงเลยนะคะ ปลูกเยอะด้วยนะคะเนี่ย เต็มเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ใบหงิกใบงอทั้งนั้นเลย จะได้แม่ปานจะได้กินของเขาไหมเนี่ย เห็นไหมคะ ใบหงิกเต็มเลยค่ะ ปลูกตั้งหลายต้นนะคะ เป็นยี่สิบสามสิบต้นนะคะเนี่ย เป็นหมดเลยใบหงิกใบงอทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ มะเขือพันน้ำหยดนะคะ และนี่เหมือนกัน ต้นเริ่มใหญ่ก็เป็นหงิกหงิกงองอ เป็นไปหมดทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพามาบำรุงสูตรกันไล่เพลี้ยไล่หนอนไล่แมลงนะคะ แม่ปานปลูกในกระถางก็เป็นเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เป็นไม้หงิกๆงอๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูพริก พริกก็เริ่มเป็นไม่ไหม้เห็นไหมคะคุณผู้ชม เขา เขาเป็นโรคนะคะ ออกลูกใหม่ก็มีนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามาทำกัน ไล่เพลี้ยไล่หนอนไล่แมลงนะคะกันเชื้อราด้วยค่ะนี่ค่ะ น้ำยา ที่แม่ปานทำไว้ก็มีก็มีมะกรูดกับน้ำส้มสายชูนะคะ นี่ค่ะ แม่ปานก็จะใส่ กับน้ำยี่สิบลิตรนะคะสองถังถังละสิบลิตรนะคะ กันเชื้อรา ไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยค่ะ น้ำปูนใสก็เหมือนกันนะคะเชื้อรา ไล่หนอนไล่แมลงเหมือนกันนะคะแม่ปานจะใส่ผสมกันไปนะคะ สูตรนี้ให้เด็ดไปเลยค่ะ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าว ก็ทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ แตกยอดแตกใบค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะมาใส่เลยนะคะ สองช้อนโต๊ะถังละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แม่ปานใส่เลยค่ะ ถังละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เลย อุ้ยหก นี่ กลิ่นเขาไม่เหม็นนะคะ กลิ่นเหมือนไวน์เลยค่ะ อันนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ แม่ปานก็จะใส่ไปอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่กะปริมาณเอานะคะพืชของเราเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใส่เลย นี่แม่ปานก็จะใส่หมดใส่อย่างละครึ่งนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ใส่ไปเลย ใส่หมดไปเลย น้ำปูนใสแม่ปานไม่ได้ทำให้ดูนะคะก็มีน้ำสามลิตรนะคะแม่ปานเคยทำนะคะน้ำสามลิตรปูนแดง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เอามาละลาย เก็บไว้หนึ่งวัน ก็ใช้ได้ค่ะปล่อยให้เขาตกตะกอนก่อนนะคะ แล้วก็มากรอกใส่ขวดนะคะเก็บไว้ใช้ได้นานด้วยค่ะ แม่ปานก็จะคน คนให้เข้ากันนะคะ ใช้ไปรดกับพริกมะเขือของเราได้เลยนะคะ กันเชื้อโรคเชื้อรานะคะ รดเลยค่ะ รดสูงๆก็ได้นะคะ ปราบเพลี้ยหนอนใบกันใบหงิกใบงอได้นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่เขาก็กำลังออกดอกนะคะ ลดเลย แม่ปานจะลดไม่หมดนะคะ ลดสักสี่ห้าต้นให้ดูนะคะ ใช้ได้บ่อยๆเลยนะคะ ทุกๆห้าวันถึงเจ็ดวันนะคะ ทั้งมดด้วยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เราต้องทำบ่อยๆนะคะ กันไล่หนอนไล่แมลง ไล่เพลี้ยใบหงิกใบงอนะคะ กันได้ค่ะ น้ำปูนใสกับ มะกรูดกับน้ำส้มสายชูนะคะ ที่แม่ปานนำผสมกัน ปราบเชื้อราได้เลยค่ะ ต้นนี้ต้นเก่านะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ก็ยังเป็นเหมือนกันนะคะ ใบหงิก ใบเหลืองๆ ใบจุดใบด่างทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม มะเขือพันธุ์ใหญ่ๆนะคะเนี่ย ลูกใหญ่ๆลายๆ เห็นไหมคะ คุณผู้ชมรู้จักไหมคะ ค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ